สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะในชั่วโมงที่สองของการเรียนออนไลน์นะคะในวิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะเกี่ยวกับเรื่องความจริงกับข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ อันนี้เป็น อี พี แรกนะคะ ทีนี้เรามาดูเนื้อหาในรายละเอียดกันเลยค่ะว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้าง เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องความจริงกับข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ นะคะเขาบอกว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีความสัมพันธ์กับความจริงและข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์โดยตรง เนื่องจากว่าการศึกษาเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เนี้ยจำเป็นต้องอาศัยข้อมูลที่ปรากฏในหลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นสำคัญ นะเขาบอกว่าข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะสะท้อนความจริงกับข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ในอดีตผู้ศึกษาหลักฐานจึงจำเป็นต้องตรวจสอบหลักฐานอย่างรอบคอบเพื่อให้สามารถวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ได้นะคะอ่ะนักเรียนมาดูต่อเลยค่ะก็บอกว่า สองจุดหนึ่ง ความจริงกับข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์คืออะไร นะเพราะหลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ผู้ศึกษาทราบถึงความจริงและข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์อย่างไรก็ตามนะความจริงกับข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์มีความแตกต่างกันผู้ศึกษาประวัติศาสตร์จำเป็นต้องเข้าใจถึงความแตกต่าง ระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์นะคะอ่ะอันนี้เป็นความจริงข้อเท็จจริงนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูต่อค่ะข้อมูลข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เขาบอกว่าข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เนี่ยได้แก่ข้อมูลที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต นะทั้งข้อมูลจากเอกสารและข้อมูลจากหลักฐานทางโบราณคดีและศิลปกรรมที่ผ่านการวิเคราะห์ตรวจสอบ โดยมีหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรนะและก็ที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรยืนยันอ้างอิงข้อมูลนั้นๆเช่น ข้อเท็จจริงที่ว่ากรุงศรีอยุธยาตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าสองครั้ง ในสมัยสมเด็จพระมหินทราธิราชตั้งแต่ปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด จนถึง สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็บอกว่า ในสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตก็ตั้งแต่พศ สองพันสามร้อยหนึ่ง จนถึงพศ สองพันสามร้อยสิบ นะเขาบอกว่าหลักฐานที่ยืนยันข้อเท็จจริงดังกล่าวมีทั้งหลักฐานขั้นปฐมภูมิประเภทลายลักษณ์อักษรเช่นพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาทำให้การชาวกรุงเก่าบันทึกของชาวต่างชาตินะนอกจากนี้เขาบอกว่ามีหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรอีกด้วยเช่นหลักฐานทางโบราณคดีเช่น ซากปรักหักพังของพระราชวังและวัดวาอารามทั้งในเขตพระราชวังโบราณและโบราณสถานในเกาะเมืองอยุธยา นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูต่อค่ะก็บอกว่าในการศึกษาข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์นี้เกี่ยวกับการเสียกรุงศรีอยุธยาผู้ศึกษาอาจจะไม่พบหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรที่ให้รายละเอียดเพียงพอต่อการวิเคราะห์หาความจริงทางประวัติศาสตร์ นะเขาบอกว่าผู้ศึกษาจึงต้องตรวจสอบข้อมูลและเชื่อมโยงหลักฐานอื่นๆเพื่อสรุปวิเคราะห์หรือตีความหาความจริงทางประวัติศาสตร์ต่อไป นะจากการศึกษาประวัติศาสตร์เหล่านี้จะพบว่าข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์แต่ละยุคสมัยนั้นมีอยู่เป็นจำนวนมากและหลากหลายนะปรากฏอยู่ทั่วไปทั้งหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรและที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร นะคะอ่ะทีนี้เขามาดูบอกว่าหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรที่สะท้อนข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์มีปรากฏทั้งในหลักฐานขั้นปฐมภูมิและหลักฐานขั้นทุติยภูมิ นะทำให้ผู้ศึกษาสามารถที่จะรับข้อเท็จจริง ทางประวัติศาสตร์ในยุคสมัยนั้นๆเช่นระบบศักดินาในสังคมไทยที่กำหนดขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมโก สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะได้ใช้อย่างต่อเนื่องมาจนถึงสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าของกรุงรัตนโกสินทร์นะเขาบอกว่าข้อเท็จจริงที่ระบุว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้เอกราชและทำสงครามปราบชุมนุมต่างๆที่ตั้งตนเป็นอิสระเพื่อรวบรวมประเทศให้เป็นเอกภาพ นะคะ อ่ะทีนี้ต่อมา ก็บอกว่าหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรได้แก่อะไรบ้างก็ได้แก่หลักฐานประเภทโบราณคดีและศิลปกรรมมีความสำคัญก็คือทำให้ผู้ศึกษาได้รับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ด้วยเช่นสถาปัตยกรรมที่พระนารายณ์ราชนิเวศ จังหวัดลพบุรี นะและก็แสดงให้เห็นถึงข้อเท็จจริงว่าไทยได้รับอิทธิพลด้านสถาปัตยกรรมจากการติดต่อกับฝรั่งเศสในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ร่องรอยของสิ่งก่อสร้างที่ขุดค้นพบที่หมู่บ้านโปรตุเกสนอกเกาะเมืองอยุธยาแสดงให้เห็นข้อเท็จจริงและการเผยแผ่ศาสนาคริสต์ในสมัยอาณาจักรอยุธยานะคะข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์สัมพันธ์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในอดีต โดยที่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ยืนยันและตรวจสอบได้เราสามารถที่จะนำข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ไปใช้เป็นบทเรียนสำหรับปัจจุบันได้ มาดูความจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ค่ะก็บอกว่าความจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์คือข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นความจริง มีหลักฐานขั้นปฐมภูมิที่กล่าวถึงหรือยืนยันเหตุการณ์นั้นๆมีหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรอื่นๆเช่น นะร่วมตรวจสอบความถูกต้องและความน่าเชื่อถือเช่นการยอมรับพระนามของพระมหากษัตริย์ไทยสมัยสุโขทัยว่ามีอยู่จริงและเป็นความจริง นะต้องได้รับการยืนยันจากหลักฐานสำคัญคือศิลาจารึกสุโขทัยที่มีอยู่หลายหลักเช่นเดียวกับการศึกษาเกี่ยวกับช่วงเวลาในการปกครองกรุงศรีอยุธยาและพระมหากษัตริย์สมัยอยุธยานะคะอ่ะทีนี้มาดูค่ะเขาบอกว่าดังที่ปรากฏในเอกสาร ดังที่ปรากฏในเอกสารและตำราเรียนว่าแต่ละพระองค์นั้นครองราชย์ยาวนานเพียงใด ก็ต้องได้รับการตรวจสอบการยืนยันยอมรับจากนักประวัติศาสตร์ว่าถูกต้องหรือเปล่าผ่านการวิเคราะห์ตีความตลอดจนตรวจสอบกับเอกสารหลักฐานสำคัญสำคัญนั้นเช่นพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับต่างๆการสืบค้นความจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะมักเกิดจากการรวบรวมข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์แล้วจึงนำมาวิเคราะห์มาตีความเพื่อหาความจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์จากข้อเท็จจริงนั้นๆนะหลังจากนั้นหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรและที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เดี๋ยวนักเรียนมาดูต่อเลยนะคะ บอกว่าตัวอย่างเช่นเมื่อเมื่อผู้ศึกษาพบหลักฐานที่บ่งชี้ว่าท้องถิ่นของเราเคยเป็นที่ตั้งของชุมชนเมืองในสมัยโบราณเพราะมันมีหลักฐานทางโบราณคดีปรากฏอยู่จำนวนมากเช่นกำแพงเมืองคูน้ำคันดินสถูปเจดีย์ใบเสมาหลุมฝังศพสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆหลักฐานเหล่านี้แสดงข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ว่าพื้นที่ดังกล่าวเคยเป็นชุมชนเมืองในอดีตแต่ก็ยังไม่มีใครรับรู้ถึงความจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ว่าเมืองนั้นตั้งขึ้นเมื่อไหร่สมัยใดใครเป็นผู้สร้างหรือผู้นำชุมชนนั้นมีอายุยาวนานเพียงใดและผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนนั้นเป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์ใด นะ บอกกรณีเช่นนี้การสืบค้นหาข้อข้อเอ่อหาความจริงเนี่ยต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญ นะผู้เชี่ยวชาญก็ต้องอ่านจารึกโบราณนักวิทยาศาสตร์นักประวัติศาสตร์สาขาต่างๆและนักโบราณคดีมาร่วมกันค่ะมาร่วมกันช่วยกันตรวจสอบหลักฐานที่ขุดค้นพบแล้วก็นำไปเชื่อมเชื่อมโยงกับหลักฐานอื่น นะ ทีนี้บอกว่าโดยเฉพาะบันทึกและเอกสารโบราณคดีที่กล่าวถึงดินแดนนะที่กล่าวถึงดินแดนที่เป็นที่ตั้งของชุมชนเมืองโบราณนำมาประกอบกับหลักฐานด้านศิลปกรรมร่วมสมัยอื่นๆเพื่อศึกษาเปรียบเทียบวิเคราะห์ตีความและสรุปหาความจริงซึ่งเป็นที่ยอมรับตรงกัน บอกว่าความจริงทางประวัติศาสตร์เป็น ที่ยอมรับสืบต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้หากมีหลักฐานหรือว่าข้อมูลที่บ่งชี้ว่าความจริงที่เรายอมรับกันมาช้านานนั้นผิดพลาด ขณะเดียวกันข้อมูลที่ค้นพบ นะข้อมูลที่ค้นพบใหม่นั้นมีความน่าเชื่อถือและถูกต้องมากกว่าองค์ความรู้ใหม่ทางวิชาการประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่องนะคะอันนี้จบเนื้อหานะความจริงของประวัติศาสตร์ใน อี พี หนึ่งนะนักเรียนนักเรียนฟังครูอธิบายนักเรียนไม่ต้องซีเรียสนะคะโอ้ยทำไมประวัติศาสตร์มันไม่สนุกช่วงนี้มันจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ที่ เกี่ยวกับความน่าเชื่อถือข้อเท็จจริงความจริงทางประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องมันอาจจะน่าเบื่อหน่ายนิดนึงนักเรียนอย่าเพิ่งซีเรียสนะอย่าเพิ่งเบื่อเดี๋ยวเรามาเจอกันในตอนที่เปิดเรียนเรียนกันในห้องเรียนมันจะสนุกสนานมากกว่านี้แล้วเนื้อหามันก็จะเข้มข้นมากกว่านี้เพราะเราจะเรียนไปถึงเราจะเรียนถึงในสมัยสุโขทัยนะในสมัยอยุธยาสมัยธนบุรีและสมัยรัตนโกสินทร์ไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะ อี พี สอง วันนี้ครูพรไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย